พี่ๆครับ วัน วันนี้ไฟจะมาทำว่าวด้วยด้วยครับ ขั้นตอนแรกก็มัดแบบนี้ติดสองอัน
ใช้ไม้อะไรครับ
ก้านมะพร้าวครับจะทำตัวเล็กก็ต้องก้านมะพร้าว
เอาไม้ไผ่ได้ไหม
ถ้าโครงตัวโครงมันใช้ไม้ไผ่
อ๋อ
แล้ว แล้วทีนี้เราก็ เอาทางนี้มา แล้วก็ สอด สอดเข้าใส่ ก็จะล็อกให้แบบนี้
เอาแน่นๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากทำตามเนี่ยทำได้ไหมครับ มันง่ายไหม
ทำ ทำตามนะครับ
ทำตามเลยมันง่ายเหรอลูก
อยาก กว่าจะเหลาก้านมะพร้าวได้ แบบแบบไม้ไผ่มันก็จะเหลายากกว่าก้านมะพร้าวแต่มันทำง่ายกว่าตอนทำแต่แต่ก้านมะพร้าวเนี่ยมันทำยากเพราะอะไรรู้ไหม มันเพราะไม่เห็นอันนี้ไหม ตรงนี้มันแหละเพราะทำยาก เรามัดเชือกเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดออก มัน มันแบบนี้ให้ได้สองอัน แล้วทีนี้ก็เอา ตัวนี้มามาประกบกันแบบนี้ ก็เอาเชือกมามัดครับ
ตรงนี้มัดให้แน่นๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
สรุปพี่ปาจะทำว่าอะไรครับ
ว่าว ว่าวทลายครับ
อ้าวดุยดุยไม่ทำละ
ไม่ทำไม้ไม่พอ
ไม้ไม่พอ
ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ
ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับพี่ฟ้า
มัดขา
รัดขา
มัดขา
มัดขา
ตอนมัดเสร็จแล้วเราก็จะดึงมาแบบนี้ครับ แต่ต้องผูกตรงนี้ก่อน
ด้วยความละเอียดของพี่ฟ้าเล็งแล้วเล็งอีกนะพี่ๆ เพื่อนๆครับ เขากลัวมันไม่สวยมันไม่เป๊ะ สังเกตดู ว่าวฟ้าจะองศาขนาดจะเท่ากัน เพราะว่าเขาเล็งแล้วเล็งอีก กว่าเขาจะมัดได้ คุณจะฟ้าใช้เวลาเล็งอยู่ประมาณห้านาที
สิบนาที
สิบนาที กว่าเขาจะรัดได้ มัดได้ ถ้าไม่เป๊ะจริงๆคุณแจฟ้าจะไม่ทำเลยนะคะ ส่วนว่าวจะขึ้นไม่ขึ้นก็อีกเรื่องนึง <laughs> ออกมาสวยดีกว่า
โชว์
โชว์ความสวยของตัวว่าว ขึ้นไม่ขึ้นค่อยไปแก้กันอีกทีนะคะ เขารัดแล้วเขาก็ไม่พอใจเขาก็เล็งอีก ตัวว่าวเขาก็ต้องใช้วิธีการถ่วงน้ำหนักให้มันรู้ให้รู้ว่า ควรจะรัด ตรงจุดไหน ควรจะมัดว่าวที่จุดไหน หางว่าวเขาก็จะเล็งแล้วเล็งอีกจนมันได้ องศาที่ ที่เท่ากันที่เป๊ะมากๆ
ทำให้เท่ากันไหมทำไมขาข้างนี้มันแปลกๆ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแม่ทำนะเสร็จแล้ว แต่มันก็คงไม่สวยหรอก
แต่ทำไม่เป็น
เพราะว่าแม่ไม่ได้นับองศาขนาดนั้น กุญแจฟ้ากว่าจะมัดได้นะทุกคน ความเล็งของเธอ ความแม่นยำของเธอนี่ค่อนข้างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ต้องได้องศาจริงๆ ต้องได้ความสวยงามของว่าวจริงๆ ถ้าเป็นคนอื่นทำนี่คงจะเสร็จไปนานแล้ว แต่นี้กุญแจฟ้าทำเขาแบบความทุกอย่างเขาต้องเป๊ะ เขาต้องได้องศาของตัวว่าวจริงๆ ดูหางของเขาสวยงามมาก เล็งแล้วเล็งอีก ยกแล้วยกอีก ถ้าไม่ผ่านโปรก็คือไม่เอา รื้อทำใหม่เลยนะคะ กุญแจฟ้าว่า แค่โครงก็สวยแล้ว ใช่ไหมครับ เล็งอีกรอบนึง เพื่อความเป๊ะปัง <laughs>
แล้วแม่ก็เท่ากัน
แม่ว่าสวยแล้ว
แล้วมันก็เท่า
เท่าแล้ว มันสมองคุณแจฟ้าทั้งส่วนหน้าส่วนซ้ายส่วนขวากำลังระดมกันทำงานอยู่นะครับตอนนี้ คิดวิเคราะห์เล็งแล้วเล็งอีกกว่าจะมัดได้ เสร็จยังครับ
ตัดตรงนี้ออกแล้วก็มัด
เสร็จยังครับ
ยังครับ
ยังอีกเหรอครับ อ้าวเล็งอีกรอบ มัดอะไรอีกเหรอครับ
หัว
อะไรนะ
หัวครับ
หัว ทำไมต้องรัดนะครับ
ก็เพราะเพราะว่าแบบนี้มันต้องมีหัว แต่จะทำหัวยาวแต่ไม้มันไม่
อืม
สั้นเกินไป
ทำหัว ทำส่วนหัวด้วย ส่วนหัวนี่แม่เข้าใจว่ามันเหมือนสันจมูกเลยนะ ใช่ไหม
เอ๊ะก่อนใช่ใช่ ตั้งตั้งใจทำมาถึงแบบเลย
ตั้งใจทำมากเลยเหรอครับ
การมันดีไง
ถ้ามันไม่ขึ้นเหรอครับ
ต้องตั้งใจ ต้องขึ้นแน่นอน
มันขึ้นแน่นอน แม่ว่าส่วนตัว ส่วนตัวมันสวยก็ขึ้นไม่ขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแม่ว่า ตัวมันสวยแล้วก็ประสบผลสำเร็จละ ก้านมะพร้าวเราได้มาจากที่ไหนนะครับ
สวน
สวนย่าตา ย่า ย่าตาเหรอ
ใช่ครับ
แม่ว่าก้านมะพร้าวย่าตาต้องหมดสวนแน่ๆเลย อุปกรณ์
ไม่ว่าสวยไหม
สวย เบ้า ตัวนี้คุณแจฟ้าว่า ตั้งใจทำสุดๆเลยครับ
ต้องตัดตรงนี้ออก ไม่มีตัวตัด ตัดไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยตัด ไอโชว์ให้พี่ๆดูหน่อย ขาดนั้น โอ้
เสร็จเสร็จแล้วครับพี่พี่ เขาว่าจากก้านมะพร้าว
เหลืออะไรครับ
ติดกระดาษ